คนสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีของเล่น มารีวิวให้ทุกคนได้ดูนะคะ เป็นเจ้าหญิง ไอ princess ก็คือเจ้าหญิงซินเดอเรลล่านะคะ นี่ซินเดอเรลล่าของเรา ข้างกล่องเขียนว่ามีเสียงมีไฟแล้วก็ หมุนกระโปรงหมุนตัวได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า ว้าว ว้าว โอ้โห นี่ไงทุกคนมีไฟมีเสียงด้วย ว้าว โอ้มาหาเราได้ด้วยนี่แล้วก็กำลังหมุน ว้าวทุกคน สวยมากๆเลย โอ้ เจ้าหญิงซินเดอเรลล่า นี่ ว้าว โอ้เจ้าหญิงของเราไปแอบอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ว้าว โอ้โห เย้เจ้าหญิงกระโปรงสีฟ้าอ่ะ Let it go Let it go ไม่เอา อยู่โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจ้าหญิง